อยากทำออนไลน์แต่กลัวกล้องมากเลย ทำยังไงดี มีวิธีแก้ไหม สำหรับใครที่อยากทำออนไลน์ อยากพูดหน้ากล้อง อยากออกหน้ากล้อง แต่ว่ายังกลัวกล้องอยู่นะคะ เอาวิธีนี้ไปใช้เลยนะคะ นั่นก็คือเพื่อนๆจะต้องฝึกมาออกหน้ากล้องนะคะ โดยอัดคลิปวิดีโอนะคะ ลงใน TikTok ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ TikTok มันก็จะมีคลิปวิดีโอที่เป็นบันทึกเป็นฉบับร่างเอาไว้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะมาฝึกซ้อมในการออกหน้ากล้องนะคะ เพื่อนๆทำได้บ่อยๆ เท่าที่มีเวลาเลย หรือเพื่อนๆเวลาขับรถไปทำธุระที่ไหนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะฝึกซ้อมพูดออกหน้ากล้องนะคะ โดยการอัดคลิปวิดีโอไปด้วยนะคะ ยิ่งเพื่อนๆฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆ เพื่อนๆจะยิ่งเก่ง แล้วก็มีความชำนาญ แล้วก็เชี่ยวชาญในการพูดออกหน้ากล้องได้นั่นเองสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตาม แล้วก็กดแชร์แบ่งปันไปให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆกลัวว่าคลิปนี้เลื่อนหายไปนะคะ แล้วก็จะมาหาไม่เจอเพื่อนๆก็กดบันทึกเซฟคลิปนี้เอาไว้ได้เลยค่ะ